คุณผู้ชมวันนี้เราจะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับ วันนี้เราสั่งผ่าน Robinhood นะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเนื้อย่างเนื้อปิ้งอามีนนะครับ ร้านนี้อยู่ที่ตรงตลาด อ่าเขาเรียกตลาดอะไรนะดูดูนิดนึงนะ ไปไหม ไปสิ โอเค ตลาดอยู่สะอาด ตลาดอยู่อยู่สะอาดอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่อยู่ข้างๆ พาราไดซ์เพล็กซ์นะครับ ก็คือตลาดไอ้หน้าสวนหลวงเก่าที่เขาย้ายมาตั้งใหม่นะครับ ย้ายมารวมกันอัดกันตรงนั้นนะครับ มาอยู่ตรง ข้างๆ พาราไดซ์เพล็กซ์ นะครับ เป็นตลาดของกินเยอะแยะเลยนะครับ เอ่อเขาจะมีช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ เสาร์อาทิตย์จะเยอะมากนะครับ ก็คือตลาดตรงสวนหลวงแหละที่เขาไล่ที่แล้วย้ายอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ร้านนี้เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ เรามาดูซิว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันไหม ร้านชื่อว่าเนื้อย่างเนื้อปิ้งอามีนครับ ครับเรามาดูกัน นะครับ อันนี้คือข้าวเหนียวครับ สิบบาทนะครับเขาขายสิบบาท นะฮะข้าวเหนียวสิบบาท เนื้อเนื้อย่างพอดีผมซื้อมาแต่เช้านะ ผมติดงานขายของครับ เพิ่งจะเก็บของลงตู้เพิ่งจะเวลาว่างรีวิวครับ อาจจะเป็นไข่นิดนึงนะครับ เนื้อปิ้ง หน้าร้านเขาเขียนสิบสามบาทครับ เขาขายตามราคาแอปเลยนะครับ นึกว่าจะสิบบาท หน้าร้านเห็นเห็นเขาก็แปะแปะป้ายราคาไว้สิบสามบาทครับ เนื้อย่าง เนื้อช่างเนื้อย่างรสชาติดีครับ นุ่มๆดีนะครับ นุ่มๆอร่อย เค็มหวานกำลังดีนะครับ เนื้อย่าง แต่อันนี้ครับนี่แหนมเนื้อครับ ดูเล็กนะ เล็กมากเลยอ่ะ เหมือนแหนมปลากายละห้าบาทเลย นะฮะ แหนมเนื้ออันกระติดหนึ่งสิบห้าบาทครับ อันนี้ แหนมเนื้อสิบห้าบาท นะฮะ ครับ แหนมเนื้อผมชิมแล้วครับ ก็ ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ นะครับก็อย่างว่านะครับ เศษเนื้อบดนะครับผสมกัน แหนมเนื้อสิบห้าบาทนะค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กยังกับแหนมปลากายอันละห้าบาทนะ รสชาติก็โอเค เปรี้ยวๆดีครับ อันนี้คืออะไร นี่ไส้กรอกอีสานเนื้อ อันนี้ อันนี้แทะชิมแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้ชิม จริงๆสั่งลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นเขาบอกวันนี้ไม่มี นะครับ นี่แหนมอีสานเนื้อย่างไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หรือว่าไอ้ไส้เขามันจะเป็นไส้เซลลูไส้ปลอมก็ไม่รู้เนาะ อืม มันเลยดูเป็นเหมือนเปลือกๆไงก็ไม่รู้ฮะ เนี่ยฮะ อันนี้เท่าไหร่หรอ เออ อันนี้ ยี่สิบบาทเนี่ย ยี่สิบบาทฮะ ข้อละสิบบาทนะครับ ข้อหนึ่งสิบบาท ข้อหนึ่งสิบบาท เนี่ยฮะ ยี่สิบบาทเนี่ย แหนมเนื้อ เอ่อ ข้า แหนม อะไรนะ ไส้กรอกอีสานเนื้อ เออ ครับ เขาบอกส่งตรงจากอุดรอย่างนี้ฮะ ผมไปอุดรยังไม่เห็นเจอเลย เดี๋ยวต้องไปดูใหม่ตลาด ต้องไปดูตลาดส่งใหญ่ๆงั้นซิก็มีไหมนะครับ นี่ครับ ขายยี่สิบบาทนะครับ รสชาติก็ ค่อนข้างแฉะๆแย่ๆนะครับ แต่มันก็พอทานได้นะครับ นี่ฮะ ให้ผักมาเท่านี้นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสั่งไหม แต่ร้านนี้เขาก็ขายอยู่ตรงตลาด อยู่อยู่สะอาดนะครับ ข้างพาราไดซ์เพลส 55 มอลล์นะครับ ซึ่งเป็น ร้านจากตลาดทั้งหลายแหละที่โดนไล่ที่ย้ายมาจากหน้าสวนหลวงนะครับ มาอยู่ตรงนี้แทน นะครับ ก็ดูว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ แต่ถ้าผมว่าก็ธรรมดาไปนะฮะ ค่อนข้างจะแพงด้วย มันคงไม่เหมาะ นะครับ ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับ เป็นแนวทางไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเราใช้เงินที่คุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ